ข่าวด่วน สมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภาของกัมพูชา ติดต่อขอเข้ามารักษาตัวในโรงพยาบาลไทย FC พี่น้องคนไทยคิดเห็นยังไง คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับทุกท่าน สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทย ตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงเช้า ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง ข่าวนี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ หลายๆ สื่อในประเทศไทยนี่ก็นำเสนอ ถือว่าเป็นข่าวจริง สมเด็จฮุนเซนช่วงนี้อาการทรุดหนัก จะขอเข้ามาฟอกไตในโรงพยาบาลไทย คือโรงพยาบาลพระมงกุฎ อันนี้คือติดต่อมาที่สาย น่าจะเป็นสายทหารนั่นแหละนะครับ เพราะว่าก็แปลกเหมือนกันนะว่าโรงพยาบาลในกัมพูชาเนี่ย ไม่มีเลยเหรอ เห็นบอกว่ากัมพูชานี่ก็พัฒนามาไกลแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การแพทย์ โรงพยาบาลทุกอย่างก็น่าจะทันสมัย เพราะว่าเห็นชาวกัมพูชานะครับ โดยเฉพาะพวกบรรดาอินฟลูเอนเซอร์เขมรนี่บอกว่าเขมรพัฒนาไปไกลมากเลยนะ พัฒนาไปไกลกว่าลาว เห็นไอ้บอยนี่ถ่ายคลิปออกมา โอ้โห เจริญอย่างนั้นอย่างนี้ มีครบทุกอย่าง ประเทศไทยมีอะไร เขมรมีอย่างนั้น อันนี้คือตามที่พูดนะ แต่นี่คืออาการสมเด็จฮุนเซนเนี่ย เขาบอกว่าหลายโรครุมนะ ตอนเนี้ย เห็นฮุนเซนโพสต์เมื่อหลายวันที่ผ่านมาเนี่ย ทำให้ทุกคนเนี่ยเกิดความสงสัยนะว่าฮุนเซนเนี่ยหลงๆ ลืมๆ หรือเปล่า โพสต์สามโพสต์สองโพสต์ในแต่ละวันเนี่ย น่าจะเป็นโรคอาการอย่างที่เห็นนี่แหละครับทุกคน นอนอยู่ที่โรงพยาบาล เห็นเขาบอกว่าก่อนหน้านี้มีการไปรักษาตัวที่สิงคโปร์ตั้งหลายเดือนนะ แต่ก็ไม่เห็นว่าดีขึ้นนะครับ กลับมาที่กัมพูชานะครับ โรคกำเริบอีกแล้ว คนอายุมากแล้วเนาะนะครับ ฮุนเซนนี่น่าจะประมาณ 70 ขึ้นแล้วนะ ตามที่ผมประเมินโดยสายตานะ ว่าฮุนเซนน่าจะเกือบๆ 80 ปี ปกครองกัมพูชามายาวนานหลายสิบปี 40 ปี ประชาชนชาวกัมพูชาอยู่ภายใต้การปกครองของฮุนเซน ตระกูลฮุนเซนเนี่ยนะครับ อันนี้คือการที่ฮุนเซนป่วยเนี่ย มันมีผลต่อทางการเมืองของกัมพูชานะ เพราะว่าฮุนเซนตอนนี้เครียด สาเหตุที่เครียดคือ สมรังสีเนี่ยประกาศตั้งรัฐบาลพลัดถิ่น สู้กับตระกูลฮุนเซน ฮุนเซนได้เกิดอาการเครียด ในประเทศนี่ก็วุ่นวายอยู่แล้วนะ เพราะว่ากลุ่มฝ่ายเขมรเสรีเนี่ยเริ่มขยายตัวนะ เริ่มเป็นก้อนเป็นกลุ่มกันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ในต่างประเทศ แล้วก็มีอยู่ในประเทศกัมพูชาด้วย ฮุนเซนเนี่ยทั้งระแวงฝ่ายทหารในกัมพูชา ทั้งระแวงฝ่ายกัมพูชาที่อยู่นอกประเทศ ไม่รู้ว่าเขาจะเข้ามาตอนไหน ฮุนเซนเลยเกิดอาการเครียด ทีนี้ด่านพรมแดนไทยและกัมพูชาก็ยังไม่ได้เปิด ชาวเขมรอยู่ในประเทศที่ 16-17 ล้านคนนี้เดือดร้อน ฮุนเซนก็กลัวว่าก็อาจจะเป็นเหมือนเนปาล อาจจะเป็นเหมือนศรีลังกานะครับ ฮุนเซนก็เลยเกิดอาการนอนไม่หลับนะฮะทุกคน ถ้าพูดถึงเรื่องผู้นำเขมร ไม่ว่าจะเป็นบรรดาข้าราชการนายพลเขมร หลายๆ คนเนี่ยเคยเข้ามารักษาตัวที่โรงพยาบาลไทยนะ เอาง่ายๆ แม้กระทั่งเมียฮุนเซนป่วยเนี่ยยังเข้ามารักษาตัวที่เมืองไทยนะครับ ในที่สุดขาดประเทศไทยไม่ได้ นี่แหละเขาเรียกว่าปากกล้าขาสั่น รู้ทั้งรู้นะครับว่าสู้กับไทย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทหาร หรือสู้กับไทยในด้านอื่นๆ คือคิดจะแข่งกับไทยในด้านอื่นๆ คือรู้ก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ ทหารเขมรทุกคนยังจำได้ไหม ทหารเขมรที่มีการสู้รบกับทหารไทย ที่ปราสาทตราเมียนโทม ภูมะเขืออะไรก็แล้วแต่ที่มีการยิงกันช่องอานม้าใช่ไหม ขนาดทหารเขมรเจ็บนะครับ ยังหน้าด้านขอเข้ามารักษาตัวในโรงพยาบาลไทยอ่ะ คุณคิดดูสินะครับ ทหารเขมรบาดเจ็บจำนวนมากนะ ตามที่ผมไปดูอยู่ในเพจกัมพูชาเนี่ย ตอนที่สู้รบกับไทยอ่ะ เสียชีวิตเนี่ยก็เป็นพันนะครับ อันนี้สื่อนอกนะ เขาประเมิน คิดดูนะว่าบาดเจ็บเท่าไหร่นะ ตอนนั้นก็คือไทยก็ไปหย่อนไข่เนี่ย ทั้ง F-16 ทั้งกริพเพนนะครับ ไปหย่อนบาดเจ็บเท่าไหร่นะครับ แต่ส่วนมากตามที่ดูในเพจเขมร แล้วก็เพจฝ่ายเสรีเนี่ยนะครับ ฝ่ายเขมรเสรีเขาโจมตีฮุนเซนนะว่าปล่อยปละละเลยนะครับ ทำให้ทหารกัมพูชาที่บาดเจ็บเนี่ยต้องนอนรักษาตัวใส่น้ำเกลือเองที่บ้านตัวเอง โรงพยาบาลไม่มีรองรับในกัมพูชา พอผมเห็นอาการฮุนเซนป่วยแบบเนี้ย ผมรู้เลยว่าโรงพยาบาลในเขมรไม่มีศักยภาพ ไม่มีความสามารถที่จะรักษา ขนาดทหารตัวเองบาดเจ็บไม่รู้กี่พันคน ก็ยังปล่อยปละละเลยนะครับ ทีนี้คือก็ต้องมาพูดถึงเรื่องประเทศไทยเนาะว่าจะให้ฮุนเซนเข้ามารักษาตัวหรือไม่นะครับ เห็นแก่ผู้นำประเทศกัมพูชา เห็นแก่สิทธิมนุษย์ หรือยังไง อันนี้ก็ต้องอยู่ที่พี่น้องคนไทย ก็ช่วยกันคอมเมนต์เข้ามานะครับทุกท่าน เหมือนเรารักษา รักษาศัตรูอะ นึกออกไหม ฮุนเซนนี่เป็นผู้กำกับทหารเขมร เป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในกัมพูชา BM-21 ที่ยิงเข้ามาตกที่ฝั่งไทย ก็คือฝีมือฮุนเซน ถ้าฮุนเซนไม่สั่ง ทหารกัมพูชาจะยิงได้ไหม มาตกที่ปั๊มน้ำมัน โดนทหารไทยบ้าง ชาวบ้านบ้างนะครับ เสียชีวิตอย่างที่พี่น้องคนไทยเห็น อันนี้คือฝีมือของฮุนเซนเป็นคนกำกับ ฮุนมาเนตไม่มีสิทธิ์นะ ฮุนเซนนี่มีอำนาจสูงสุด เป็นทั้งประธานวุฒิสภา และเป็นผู้นำเขมรมาตลอด 40 ปี ถ้ารักษาตัวฮุนเซนหายเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นอีกนะครับทุกคน ให้ลองพี่น้องคอมเมนต์กันเข้ามาว่าเหมาะสมหรือไม่ ที่จะรักษาตัวผู้นำที่ทำให้ทหารไทยต้องเสียชีวิต ต้องขาขาด ทำให้พลเรือนของคนไทยเนี่ยต้องเสียชีวิต อันนี้ความเหมาะสมก็ต้องคิดดูเอานะครับทุกท่าน ถ้าฮุนเซนเขาเก่งก็ให้เขารักษาตัวที่บ้านเขานะ โรงพยาบาลในบ้านเขา เขาก็บอกว่าเจริญแล้วนี่ พัฒนาแล้วนี่ แล้วก็ฝากไปที่ไอ้บอยด้วยนะ ฝากดูแลเสด็จพ่อด้วย ได้ข่าวว่าป่วยนะครับ หลงๆ ลืมๆ นะครับ ใกล้จะหมดยุคแล้วนะ ยุคตระกูลฮุนเซนนี่ใกล้แล้วนะทุกคน <laughs> นี่แหละครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม พี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ และก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานำเด้อครับพี่น้องครับ สบายดี สวัสดีครับ